สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับนกอีกแล้วค่ะ ผ้าศรีสัชนาลัยสุโขทัยทอมือวันนี้มาย่าม ตัวย่ามก็สวยลายหน้าย่ามก็สวยนะคะ อันนี้ออกเป็นโทนสีม่วงค่ะ เป็นซิ่นเข็นนะคะ เห็นไหมคะ เป็นตัวเข็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ข้างในก็บุผ้ากาวตัดเย็บใส่ซิปอย่างเรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ ข้างในก็จะมีกระเป๋าเล็กๆให้ แล้วก็มีกระเป๋าด้านหลังให้หนึ่งอันค่ะ นี่นะคะ ใส่พู่เรียบร้อยค่ะ ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ข้างหน้าเป็นจกทำมือนะคะ แล้วก็เอามาตัดต่อกับย่ามนะคะ เสริมความสวยเสน่ห์ซึ่งเป็นเอกลักษณ์แห่งของบ้านเราค่ะ ส่วนใบที่สองก็จะเป็นสีเข้มนะคะ เป็นสีกรมเข้มค่ะ กรมท่านะคะ แล้วก็ต่อด้วยเชิงต่อด้วยจกข้างหน้านะคะ อีกผืนนึงอันนี้ก็สีกรมเช่นเดียวกัน แล้วก็ลายหน้าจกย่ามก็จะแตกต่างกันไปค่ะ ใบนี้สีดำค่ะ สวยๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ มีมาแล้วก็จะขายไปเร็วมากค่ะ อันนี้เป็นโทนสีฟ้านะคะ เห็นดอกหน้าย่ามไหมคะ สวยงามอีกหนึ่งใบค่ะ นกบอกเลยว่าใบไหนก็สวย อันนี้ก็จะเป็นโทนสีเขียวนะคะ ตัวย่ามสีเขียวเราก็จะหาจกที่อยู่หน้าย่ามโทนใกล้เคียงกันค่ะ อันนี้สีเขียวพาสเทล เขียวมิ้นท์ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ลวดลายละเอียดแบบนี้เลยค่ะ งานจกด้านหน้านี่เลย นกให้ดูนะคะ แต่ละใบมีความสวยงามแตกต่างกัน แล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบไหน แต่เป็นงานทอมือและก็งานทำมืออ่ะ งานทำมือก็คือว่าด้านหน้านะคะ เป็นงานจกลวดลายด้วยมือนะคะ โดยเอาเหล็กแหลมๆหรือขนเม่นสมัยโบราณนะคะ ควักเส้นด้ายขึ้นลงขึ้นลงเพื่อให้ได้ลวดลายตามที่ต้องการค่ะ นกบอกเลยว่าแต่ละใบนี้มีความงดงามที่แตกต่างกันแล้วแต่ว่าชอบแบบไหนชอบอย่างไรค่ะ อันนี้ก็เป็นโทนสีเหลืองนะคะ เหลืองเหลืองสวยค่ะ แล้วก็เห็นตัวลายไหมคะ ตัวลายหน้าย่ามก็อันนี้เป็นลาย 12 หน่วยตัดค่ะ อันนี้สีชมพูหวานชมพูเข้มๆค่ะ สดใสมาก ตัวหน้าย่ามก็ 12 หน่วยตัดใส่สีให้เข้ากับตัวย่ามนะคะ ที่เป็นสีชมพูค่ะ เห็นไหมคะ สดใสมากค่ะใบนี้นะคะ แจ่มเจิดทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นขนาดก็จะเป็นประมาณ 11คูณ11 นิ้ว ความยาวของย่ามคือวัดทบจากปากย่ามนะคะ ประมาณ 18ถึง19 นิ้วค่ะ อันนี้ก็สวยค่ะ อันนี้สีฟ้า อันนี้ลายดอกทานตะวันค่ะ